เอาละค่ะ เป็นยังไงคะ วันนี้มาอะไรคะ
มากค่ะ
มาอะไรคะ
มาลงเรือยอชต์
ลงเรือยอชต์ว้าว เป็นยังไงคะสาวๆ สนุกขนาดยังไม่ลงเรือเหรอคะ สนุกเลยค่ะ
เตรียมตัวไปลงเรือ
โอ้โห
ฟังหมอลำคณะจันทิมาไงคะ
ค่ะโอ้โห อันนี้คือท่านคุณหมอแชล่มภูแข่งหมอกค่ะ เห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาอย่างจันทิมา ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอแชล่มภูแข่งหมอก ก็ทำ PR9 ได้ อันนี้คือคุณโจ้มาจากอุดรค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมจากอุดรธานี
อันนี้คือความสามัคคีความรักกันเนาะค่ะอันนี้ก็จาก
ครับ ครับผมครับสนุกสนานมากเลย
ทีมอุดรเหมือนกันค่ะ
สาวสมน้อยมาจากอุดร
เพื่อนบอกว่าได้เมียเด็กอะไรนะคะ
อุดร มาตรวจเช็คร่างกายและกินกาแฟถังเช่า
ต้องตรวจเช็คร่างกายกาแฟถังเช่ากับ
ขาดไม่ได้
อาซินเป้ฮอโดบทุกวันพนาพนาโอ้สุดยอดอิจฉาจังเลย
เช้าเย็นเช้าเย็น ถ้าขาดถังเช่าเนี่ยท่าน
อันนี้คือ
ถ้าขาดถังเช่าแล้วจะได้นอนเฉยๆ
คุณพี่
ที่ไหนจ้า
คุณครูสุวารี
เรื่องจริงเด้อเนี่ย
คุณพี่
ค่ะใส่แว่นตาดำก่อนนะคะ
ค่ะโอ้สุดยอดคู่นี้เพชรเม็ดงามของท่านดับเบิลอวิรุธมูลเอกแล้วก็ท่านดับเบิลภูลสุขมูลเอกเห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะ อันนี้คือเพชรเม็ดใหญ่จากใต้ ค่ะคู่งามคู่งาม
จากไหนจากไหน จากไหนจังหวัดอะไรจังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไรครับสู้อะไรสู้อะไร
จาก สุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานี
อันนี้เพชรเม็ดใหญ่ค่ะ
ไม่ใช่
อันนี้คือหนุ่มหล่อมาจากสุราษฎร์เหมือนกันโอ้สุดยอดค่ะสุดยอด
สุราษฎร์ธานี มาคนเดียวด้วยวันนี้โสดโสดโสด
มาคนเดียว
โสดโสดครับ
คนเดียวจองแล้วคนเดียวจองแล้ว
จองแล้วจองแล้ว
ค่ะเห็นไหมคะ ทีมเราสุดยอดเนาะค่ะ อันนี้ก็สาวสวยเหมือนกันค่ะ ทีมของ PR9 เรานะคะ อันนี้ก็หล่อสาวสวยเหมือนกันค่ะ คู่ค่ะ แล้วก็ท่านเม็ดงามค่ะ ท่านไดมอนด์หรือว่าดับเบิลก็ไม่รู้ขอโทษทีนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ PR9 ของเรามาจากจังหวัดอะไรคะ กระบี่ค่ะ ท่านไดมอนด์เนาะค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะเห็นไหมคะ PR9 ของเราสุดยอดไหมคะ
สุดยอดครับสุดยอด
ค่ะสุดยอดค่ะ รอดูตอนต่อไปค่ะ ว่าเรามีอะไรดีๆ มาพูดให้ท่านฟังแล้วก็จะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ค่ะ มีแบบโอ้โห สนุกหลุดโลกค่ะ วันนี้สนุกหลุดโลกแน่นอนค่ะ เฉพาะท่านอาจารย์โจ้ค่ะ เฉพาะท่านอาจารย์โจ้บอกว่าวันนี้ กลับจากพัทยาจะพาอาจารย์ที่มาไปเป็นรถแห่พะนะโอ้สุดยอด
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วค่อยเจอกันนะคะ ค่ะ